สวัสดีครับ ตอนนี้พ่อพงษ์กำลังอยู่ที่สวนผสมผสานของพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ เดี๋ยววันนี้พ่อพงษ์จะพามาชมนะครับ อินทผลัมนะครับ ที่อยู่ที่สวนของพ่อพงษ์นี่แหละครับ เดี๋ยวตามพ่อพงษ์ไปดูเลยนะครับ นี่ครับคือสวนอินทผลัมของพ่อพงษ์นะครับ นี่พ่อพงษ์ปลูกเป็นสวนผสมผสานนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูนะครับ นี่ครับ อินทผลัมนะครับ ตอนนี้ก็แทงจันมาแล้วครับ มีต้นตัวผู้ต้นตัวเมียออกมาให้ทราบแล้วครับ ปลูกทั้งหมด 4 ปีแล้วนะครับเนี่ยที่ปลูกมานะครับ อยู่ที่สวนของพ่อพงษ์พอเพียงนี้ก็ ลงทุนน้อยนะครับ ปลูกด้วยเมล็ดนะครับ ปลูกไม่ได้ ดูแลอะไรมากมายนะครับ ก็ปลูกตามมีตามเกิดนะครับ ไม่เน้นการลงทุนนะครับ ปลูกแบบทุนน้อยนะครับ นี่ครับต้นตัวผู้นะครับสองต้นนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดู มีต้นตัวเมียอยู่ ตอนนี้ต้นตัวผู้จะออกมาเยอะกว่าต้นตัวเมียนะครับ เดี๋ยวเราพามาดูต้นนี้เป็นต้นตัวเมีย นะครับ นี่ ต้นนี้ตัวเมียนะครับ พอดีมีกล้วยล้มเครือหนึ่ง พ่อพงก็เลยตัดเอามาทิ้งไว้ตรงนี้เลยนะครับ ให้มันเป็นปุ๋ย นะครับ จะได้มีรสชาติหวานในอนาคตนะครับ นี่ครับ นี่นะ พาชมอินทผลัมนะครับ อันนี้ยังไม่ทราบเพศนะครับ ต้นที่ ยังไม่แทงจันออกมานะครับ นี่ก็ยังไม่แทงจันออกมา ต้นนี้เป็นตัวผู้นะครับ แทงจันออกมาแล้วนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับ นี่เลย นี่ครับ อันนี้เป็นตัวเมียแน่นอนครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ พ่อผมก็ทำการผสมแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ ต้นนี้มี2จันนะครับ ติดปีแรกนะครับ อันนี้ครับ เป็นต้นตัวเมียนะครับ ติดปีแรกผสมแล้วนะครับ ต้นนี้ไม่งามเลยนะครับ จะตัดทิ้งอยู่ มาดูต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็ตัวเมียนะครับ นี่ได้รับการผสมแล้วครับ ต้นนี้มีจันเดียวนะครับ นี่ครับ ดูต้นนี้ครับ ต้นนี้ก็ตัวเมียครับ นี่ อันนี้ก็เพิ่งผสมไปครับ นี่ครับคือต้นอินทผลัมนะครับ ที่สวนของพ่อพงษ์ นะครับ เดี๋ยวจะให้ชม อันนี้ด้านล่างขึ้นไปบนสวนนะครับ มีอยู่ประมาณเกือบ200ต้นนะครับ200ต้น นะครับ ต้นนี้เป็นเพศผู้นะครับ ต้นนี้เป็นเพศเมียนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยแทงจันทร์ออกมา อันนี้เนี่ยครับ อันนี้ไม่ได้ผสมนะครับ เพราะว่ามันเพิ่งแตกออกมาแล้วเกสรตัวผู้มันหมดก่อนครับ ก็เลยไม่ได้ผสม ก็ไม่ติดนะครับ เห็นไหมเห็นแต่เม็ดกลมๆติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวข้ามไปดู ฝั่งทางนู้นนะครับ นี่ตรงกลางสวนก็เป็นแก้วมังกรครับ ให้ดู อินทผลัมนะครับ ถ้าพาเลาะหมดเดี๋ยวคลิปมันก็จะยาวก็พาดูโดยประมาณไปก่อนนะครับ ระหว่างต้นอินทผลัมก็จะมีมันเบอรี่นะครับ เห็นไหม นี่ครับ มันเบอรี่ก็กำลังจะสุกครับ อินทผลัม นี่ก็จะเป็นมันเบอรี่ครับ กำลังติดดกมากครับ อันนี้ก็เป็นอินทผลัมครับ นี่แหละครับคือสวนผสมผสานของพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ